ไปดูที่รัสเซียกันหน่อยอีกหนึ่งประเทศที่เป็นหนึ่งขั้วมหาอำนาจ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาอย่างยิ่งคุณผู้ชม เพราะว่าวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียออกมาประกาศสั่งกองทัพให้จัดซ้อมรบครั้งใหญ่แบบฉุกเฉิน นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของกองทัพรัสเซีย มีการเปิดเผยโดยพลเอกเซอร์เกย์ชอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซีย เป็นแถลงการที่ออกมาเมื่อวันศุกร์คุณผู้ชม ทหารในสังกัดกองทัพภาคใต้และภาคตะวันตกของรัสเซียตอนนี้ต้องมาร่วมกันซ้อมรบแบบกระทันหันตามคำสั่งของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ซึ่งการซ้อมรบทางยุทธวิธีครั้งนี้เนี่ยโอ้โหคุณสถาพรคุณผู้ชมไม่ได้เล็กๆเลยนะ เพราะว่าเขารวบรวมทหารเข้ามาร่วมกันเนี่ยเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน มาจากหน่วยพลร่ม มาจากหน่วยนาวิกโยธินที่อยู่ในสังกัดกองเรือทะเลเหนือ และกองเรือแปซิฟิกนะคะ ซึ่งการซ้อมรบเนี่ยเกี่ยวข้องกับเครื่องบินรบจำนวนมากถึงกว่า สี่ร้อย ลำ มีเรือรบกว่า หนึ่งร้อย ลำนะคะ ซึ่งจะทำการซ้อมในน่านน้ำทะเลดำและทะเลแคสเปียนแถลงการของรัสเซียที่เขาระบุเนี่ยเขาบอกว่าเป้าหมายของการซ้อมรบครั้งนี้ทำเพื่อที่จะทดสอบความพร้อมของกองทัพรัสเซียในการรับประกันความมั่นคงในพื้นที่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ เพราะเขามองว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีภัยคุกคามจากการก่อการร้าย แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการซ้อมรบใหญ่คอเคซัส สองพันยี่สิบ
คือถ้าเรานึกถึงแผนที่เนี่ยนะฮะของรัสเซีย
ค่ะ
ถ้าตามที่ทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้บอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศซึ่งมุมนั้นก็จะเป็นมุมของทะเลดำ
อืม ใช
นะฮะ
่
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในทะเลดำนั้นก็มีการไปโผล่เนี่ยนะฮะของเรือเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาอยู่อยู่บ่อยครั้ง
ค่ะ อืมอืม
และมุมนั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นมุมที่จะเชื่อมต่อกับทางด้านตุรกี นะฮะซึ่งก็ต้องดูนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าเชื่อมต่อกับตุรกีนั่นก็คือจะเป็นแนวกันชนที่ชนอยู่กับทางด้านประเทศทางแถบยุโรปนั่นก็คือกลุ่มนาโต้
ค่ะ อืม ใช
ที่มีแกน่นำหลักเป็นสหรัฐอเมริกา ทางด้านปูตินนั้นเนี่ยมีการสั่งด่วนรวบกำลังพลกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นายเพื่อซ้อมรบนะ